สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนซาร่า โฮเลอร์ทน 7 ปีฝันสลายรอมีชีวิตใหม่หลังวิวาห์ซาร่า โฮเลอร์เปิดคอนโดที่อยู่ปัจจุบันผ่านรายการก่อนถ่ายทำถึงกับทำให้ดุ๊กภาณุเดชเจ้าของรายการมีตกใจเบาๆเพราะห้องนั้นเต็มไปด้วยสิ่งของแอร์เสียมานานห้องรั่วจนราขึ้นและตู้เสื้อผ้าเสียไม่สามารถทนเห็นภาพเหล่านั้นได้ต้องยื่นมือเข้ามาช่วยด้วยการจัดห้องให้เป็นระเบียบดูดีสามารถถ่ายทำได้พร้อมกับเผยเรื่องราวของซาร่าที่มีความกตัญญูมากตั้งทุกบาททุกสตางค์ให้คุณแม่หมดเลยเป็นสาวอารมณ์ดีที่มากความสามารถจริงๆสำหรับซาร่านลินโฮเลอร์เพราะทุกครั้งที่เธอออกรายการจะได้เห็นมุมตลกสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูซะเป็นส่วนใหญ่แต่ล่าสุดในรายการที่เจ้าตัวได้มาเป็นแขกรับเชิญและพร้อมให้เปิดบ้านเป็นคอนโดที่เธออาศัยอยู่จริงๆมากกว่า10 ปีแล้วเมื่อพูดคุยในรายการที่มีหนุ่มกรรชัยมดดำอาร์ตพลังธรรมและโอภักจิรามาเยี่ยมเยือนและพูดคุยต้องบอกว่าคอนโดหลังนี้ก่อนจะถ่ายทำได้นั้นดุ๊กภาณุเดชเจ้าของรายการต้องมาช่วยจัดระเบียบให้ห้องดูเข้าที่เข้าทางเพื่อให้ถ่ายทำรายการได้พร้อมกับมานั่งพูดคุยกับซาร่าในรายการเผยถึงปัญหาของห้องคอนโดหลังนี้ซึ่งซาร่าบอกว่าอยู่แบบนี้มา7 ปีกว่าแล้วโดยเธอเล่าอีกว่าไม่ได้ลำบากอะไรส่วนตัวอยู่ได้ไม่อยากทำเพราะรู้สึกว่ามันยุ่งยากเดี๋ยวรอให้บ้านที่เชียงใหม่สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วเธอถึงจะรีโนเวทห้องนี้แบบจริงจังหลังจากที่คู่รักมาราธอนซาร่านลินโฮเลอร์หรือซาร่า AF และเต้ยธโนไทยเอื้ออมรรัตน์ตัดสินใจสิ้นสุดเส้นทางรักเหลือแค่สถานะเพื่อนหลังคบหาดูใจกันมานาน 14 ปีโดยฝ่ายชายได้เปิดใจว่าได้ตกลงลดความสัมพันธ์โดยฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายขอกลับมาเป็นเพื่อนพร้อมยอมรับว่าความรัก 14 ปีฝ่ายหญิงมีสิ่งที่คาดหวังแต่ตนยังทำให้ไม่ได้แต่ก็เข้าใจอีกฝั่งอย่างมากและไม่ใช่ความผิดของเขาผมเป็นคนผิดเองและยังรักอยู่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ